พุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบสาม ยามกลุ่มหนึ่งได้รับมอบหมายให้ดูแลพระศพและดูแลสวน น่าเสียดายที่โปรแกรมการบำรุงรักษาตัวนี้ได้หายไปหลังจากที่ประเทศแตกแยกและระบอบกษัตริย์ถูกยกเลิก เมืองเว้ได้รับความเสียหายอย่างหนักในช่วงการโจมตีของสงคราม Vietnam เหลือเพียง ยี่สิบ โครงสร้างจาก สี่สิบ โครงสร้างเท่านั้นที่จำเป็นต้องได้รับการซ่อมแซมครั้งใหญ่
แวะกินข้าวนะคะ